โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ram. sp นะครับผมโอเค วันนี้ก็มีเกมใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วเนาะ โอเคมาอันนี้ก็เป็นเกมOne Punch Man นะครับผมหรือว่าเกมไซตามะก็ได้เนาะ เกมนี้ก็ได้เอาเปิดตัวมาพักนึงแล้วนี่ผมก็เพิ่งลองเล่นเกมเป็นตาแรกเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเกมใหม่ที่อยากจะเอามาแนะนำนะครับผม วงล้อชอบโชคดีรับรางวัลหรูหราลุ้นรางวัลฟรี login ปุ๊บรับเลยโอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นของขวัญสำหรับคนที่ login ใหม่เนาะผมก็เพิ่ง login ใหม่เหมือนกันนะครับผม เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นนะครับผม โอ้เปิดมานะครับผม แล้วก็อยู่ในป่านะครับเมืองที่สงบสุขนะ โอ้โหแล้วก็เกิดอะไรขึ้นเกิดระเบิดขึ้นครับผม มีสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมานะครับ จังหวะนี้ยังไงครับผมโอ้โหกระโดดมาอย่างเฟี้ยวครับผมมีสายฟ้ารอบตัว ทำลายเมืองครับผม เมืองที่อยู่อย่างสงบสุขนะครับผม อันนี้ก็เป็นสมาคมปีฮีโร่นะครับเฮ้ยปีศาจกำลังเข้ามา พบว่าแม็กสายฟ้ากับไมค์กำลังเข้าไปใกล้ เกี่ยวอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ก็จะเป็นให้แบบเกี่ยวกับต่อสู้เนาะ รอบที่หนึ่งแล้วก็ วัคซีนแมนเป็นปีศาจระดับมังกรต้องรีบเอาชนะมัน แล้วก็ให้กดโจมตีนะครับผม เรียกใช้ skin ของสไมแมน อ๋อนี่ไงเป็น skin นะครับผมเรียกศัตรูการโจมตีแล้วก็เลือกไป เรียบร้อย damage รวม372 skin แล้วกด skin นะครับผมแล้วก็ให้กดที่ตัวละคร มันก็ไอตัวหัวเขียวจะเป็น support นะครับให้เรากด แล้วกดไปที่ฮีโร่แล้วก็มันก็จะโจมตีนะครับ นี่ไง โหเอ้ยทุกคนมันจะเริ่มโจมตีแล้ว โอ้โหตายมันตีผม <laughs> ตีผมทีเดียวตายหมดเลย โหออกข่าวด้วยนะครับผม เอ้ยทีวีพังแล้ว อ๋ออันนี้ก็น่าจะเป็นพระเอกของเรานะครับผมนี่ไง ไซตามะ มาแล้วครับผมนี่ ไอปีศาจก็มาโหเจอเด็กผู้หญิงนะครับผม พ่อแม่ โอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ไม่น่าจะทันนั่นน่ะเขาไปหยิบมาทันแกมีอะไรเหรอ
趣味でヒーローをやっているものだ。
ฉันเป็นฮีโร่ที่เกิดจากความชอบ
なんだ
เป็นการกำหนดอะไรที่แปลกแบบนี้
その適当な設定。私は人間どもが環境汚染を繰り返す。
พวกมนุษย์ทำลายสิ่งแวดล้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำให้ ฉันเดือดฉันถือกำเนิด
ワクチンマンだ。
ฉันคือวัคซีนแมน
地球は一個の生命体。
โลกคือสิ่งมีชีวิต
貴様ら人間は地球
มนุษย์อย่างพวกเจ้าเป็นเพียงเชื้อโรคที่กัดกร่อนเหล่าชีวิตบนโลก
を蝕み続ける病原菌に他ならない。人間どもとそれが生み出した害悪文明を抹消する。
เพื่อกำจัดเหล่ามนุษย์และอารยธรรม
私は地
โลกให้กำเนิดฉัน แต่ที่นายพูดออกมาคือความสนใจงานอดิเรก เพียงแค่สาเหตุนี้จึงมาประฝีมือกับสาวกพิภพอย่างฉัน แน่นอนมนุษย์ควรถูกเราถอนรากถอนโคนจากฉัน รอบที่หนึ่งก็ให้เรากดที่ skill นะครับผมแล้วกดไปที่ตัวศัตรูมันก็จะโจมตีนะครับ โอ้หมัด <laughs> หมัดเดียวไซตามะโดนหมัดเดียวของฉันก็จัดการอีกแล้วสิ เศษสวะ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้อย่างเท่เลยโดนหมัดเดียวร่วง จบละ ทุกครั้งที่เราสำเร็จเนื้อเรื่องหนึ่งบทจะได้รับรางวัลมากมาย ก็ให้เราจิ้มไปนะครับผม รายละเอียดเผชิญหน้ากับวัคซีนผู้ทำลายเมืองเหล่าฮีโร่ต่าง หมดหนทาง แล้วก็ให้กดไปที่รางวัลนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะได้ของมา นี่ก็เป็นรางวัลที่เราได้เนาะแจ้งเตือนเมืองดีมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ปรากฏตัวขอให้ทุกคนรีบลี้ภัย บทที่สองแล้วก็กดไปเลยนะครับผมเล่มยาวๆไปเนาะเริ่มไปเลย นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของมันเนาะโลนซ่า
世界で一番
ความหมายของฉันคือเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
最強の男。
เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นความฝันของฉัน ฟุตเคเกาสุดยอดไปเลย
ついに究極のステロイド
<laughs> แอลกอฮอล์ชั้นสูง ในที่สุดก็สำเร็จ
弟
น้องชายดื่มเจ้านี่เข้าไปความฝันแกเป็นจริงแน่โหลนซ่าฮะ ต้องดื่มหมดเลยเหรอเพื่อให้แกดื่มได้สบายขึ้นฉันเลยทำเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ <laughs> พี่ชายโลนซ่าเขาพูดว่าพี่ชายนะครับพูดต่อไปโหดื่มเข้าไปหมดหลอดเลยนะครับผม เฮ้ยกลายร่างแล้วกลายเป็นสัตว์ประหลาดนะครับผม <laughs> เหมือนกำลังมาพากย์การ์ตูนเลย โอ้โหปัดทีเดียวนี่โอ้โหมันกระจายเลยนะครับ นี่มันลอกเลียนแบบมาจากการ์ตูนเลยนี่ สุดยอดไปเลยน้องชาย ใช่สิมันเกิดพี่ชายให้จินตนาการของฉัน สมองของฉันกล้ามเนื้อของเจ้าความฝันของเราคือแข็งแกร่งและสติปัญญาหลักแหลมที่สุดในโลก เพียงแค่พวกเราร่วมมือกันก็สามารถรับมือทั้งหมดและสามารถกลายเป็นราชาได้ ข่าวกรอกนะครับ ตอนนี้ประกาศอพยพฉุกเฉิน สัตว์ประหลาดยักษ์ปรากฏตัวที่เมืองดี ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปเมืองบีแล้ว ขอให้ประชาชนอยู่ในพื้นที่อพยพด้วย นี่คือพลังที่แข็งแกร่งที่ฉันต้องการ กรุ๊ปเคเก่า ไม่เลวโชว์ ต่อยหมัดให้พวกเขาได้เห็นสักหน่อย เราแข็งแกร่งที่สุดในโลก
最強の男になった感想は？
แต่ตมะก็มานะครับพระเอกหลังเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด จะรู้ได้อย่างไร เอ๊ะทำไมมีคน
パンツ履けよ。
ขอร้องแหละน่าสนใจ
肩に乗ってるやつを殺せ。
กำจัดมัน โอ้โหโอ้โหดูเราโดนโจมตีนะครับผมยับเลย เอ้ามาโจมตีใส่พี่ตัวเองเหรอ หลนซะโอ้โหไอ้นี่ก็ได้แต่เงียบไปหลนซะ พี่ชาย ทำไมเป็นแบบนี้ ไม่ง่ายที่จะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด <laughs> ไม่ว่าแกเป็นใครล้วนเป็นเพราะแกมาหาพี่ชายจน ถูกจัดการ เราผู้ต่อสู้โอ้โห โอ้โหต่อยเข้ามาเละขนาดนี้ เลือกมนุษย์ยักษ์เป็นเป้าหมายโจมตีแล้วก็กดเลือกไปนะครับ โอ้โห ต่อยที่หัวโยกเลยนะครับผมเอ้ย
圧倒的な力って
พลังแข็งแกร่งนี้ถล่มสิ่งนี้ได้
つまらないもんだ。
ช่างไร้สาระจริงๆ แตะเพื่อข้ามไปเลยนะครับผมรับรางวัลภารกิจของคุณแล้วกดไปที่ภารกิจ กดเข้าไป แล้วกดรับรางวัลเลยนะครับผม ทุกการสำเร็จภารกิจเนื้อเรื่องหนึ่งบทจะได้รับตั๋วอัญเชิญพิเศษแตะไปครับผม โอเค ไปอัญเชิญสายหนึ่งลายเพื่อร่วมสำรวจ สวนรอบๆไปกับคุณแล้วก็กดไปนะครับ อ๋อก็ให้เรากดไปเลยนะครับผมมันจะเป็นเหมือนตั๋วสุ่มละครเนาะอันนี้เราก็กดไป เอ้ยในอนาคตฉันจะทำลายให้จงได้ ไซบอร์กที่บ้าคลั่งตัวนั้น ปืนใหญ่อ๋อไอตัวนี้จีนอน กดยืนยันไปเลยนะครับผม อัญเชิญทั่วไป ถ้ากดได้หนึ่งครั้งนะครับผม ลิลลี่ กดยืนยันไปเลยนะครับผม ฉันคือไซบอร์กจีนอสผู้ผดุงความยุติธรรมแล้วนายล่ะชื่ออะไร เตสึยะโอ <laughs> อะไรชื่อจีนนะไม่เอาครับ ผมก็ระดับนี้ก็ต้อง ram. sp อยู่แล้ว แล้วก็ตั้งชื่อไปเลยนะครับ ram.sp ชื่อของผมนี่ครับ ฮะ ชื่อนี้ไม่เหมาะสมโปรดแก้ไขแล้วลองใหม่เฮ้ย ไม่เหมาะสมยังไงครับ โนหนึ่งดิ โน หนึ่ง โอ้ ตั้งชื่อเอ้ยทำไมตั้งชื่อมันยากเย็นจัง เอ้ย SP ตัวใหญ่ดีกว่า เฮ้ยไม่เหมาะสมอีกอะนะ ลาม <laughs> ภาษาไทยโอ้โหโคตรตำแตกเลย SB เฮ้ย อันนี้ดีกว่าชื่อเท่ๆอ่ะจ้า ปีศาจ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอ้ยชื่อมันก้องแก๊งเกินไปชื่ออะไรดีวะ นี่ สารพิษ เย้ชื่ออย่างเฟี้ยว กลตดิ ลมกดอสรพิษ เดี๋ยวตูดสุขี แล้วก็แตะไปที่ภารกิจนะครับผม อ๋อสำรวจให้กดสำรวจกรุณารีบไปยังแผนที่เพื่อสำรวจปีศาจกับอาชญากร เอาชนะพวกมันยุติภัยซ่อนเร้น ไปแล้วนะครับผม ถนนรุ่งเรือง <laughs> ชื่อมันของใครแล้วกดที่นี่เพื่อเข้าสู่ด่านแล้วก็กดเข้าไปครับ อ๋อเข้าด่วนให้เราไปสู้กับอะไรนะโซนิกความเร็วสูงหรือเปล่า มีอาชญากรที่นี่ไม่น้อย กดกำจัดศัตรูสามารถ ได้กดต่อสู้กับพวกมันได้ทันที กดไปที่นะแล้วก็เลือกศัตรู อือหือ โอ้ ร่วง ทีเดียวร่วงครับผมเวล2แล้วจีนอตกับลิลลี่เนาะ เฟี้ยวมาก อย่างเฟี้ยวอะครับไป ได้กดโจมตีโจรเลยนะครับผม โอ้ทีนี้3คน3-2จะไหวหรือเปล่า3-2ไม่ถือว่าลุมนะครับผม กดเลือก ตีธรรมดาครับผม แต่ที่ skill ตัวละคร เอาไอ้นี่ดีกว่า แตก2ครับผม ชนะแล้วมันก็จะเลื่อนเลเวลตัวละครทุกๆครั้งที่เราชนะนะครับผม ได้กล่องอะไรด้วยกดรับ วัดมาเยือนโซนิกความเร็วเสียงนะครับผมเคยดูการ์ตูนเคยดูหนังของมันอนิเมะเรื่องนี้อยู่นะครับ กดรับก่อนรับละ โอเครับของมาแล้วก็กดตัวละคร
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
ตรงนี้สามารถตรวจดูสถานะกับข้อมูลตัวละครได้ พัฒนา ใช้เครื่องดื่ม EXP สามารถอัพเลเวลตัวละครได้แล้วกดไป ทะลวงขีดจำกัด โอเค พลังรู้สึกเหมือนพลังโจมตีหรืออะไรมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมตรงนี้ ให้กดโจมตีไปเลยครับ หมัดธรรมดา อ้าว อ๋อ อันนี้มันมีลูกน้องด้วย ต้องเลือกบอสอยู่แล้วครับผม เลือกบอสก่อนเลย เอ้ย โซนี่ความเร็วเสียง มันตีผมไปทีเกือบครึ่งหลอดเลย เฮ้ยอะไร เฮ้ยมันลุม มันลุม ทุกคนมันลุม คนละป๊อก คนละป๊อก คนละแป๊ก อันนี้ไป ตีธรรมดาก่อนทุกคน โอ้โห เฮ้ย ตัวผมเหมือนจะเป็นติดผิดหรืออะไร
焼却。
จะอันติไป เรียบร้อยครับผม เฮ้ย เกือบ ไม่ มันยังไม่ตายอีก อันติไปเลยไป ตายหมด เรียบร้อยครับผม ตายพร้อมกัน3ตัว เขาเรียกว่าคอมโบเทพครับ ชนะเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เหมือนกับจีนอสเราจะเวล4แล้วนะครับ โอเค เราก็กดเลื่อนไปเรื่อยๆนะ มูเมงไรเดอร์ ช่วงนี้คนที่คอยปราบอาชญากรด้วยความยุติธรรมคือนายชื่อเสียง เพ่งกระจายแล้ว ฉันเป็นมูเมงไรเดอร์ ระดับ C อันดับ1 ร่วมทางไปกับนายได้หรือไม่
正義の自転車乗り、無面ライダー参上。
มุเมงไรเดอร์ กดไปเลยครับ กดจัดทีม แล้วมูเมงไรเดอร์เลื่อนไปใส่ตรงนี้หรือเปล่านะ ปึ๊บ เรียบร้อย ตัวละครบางตัวมี skin โอเค ก็เป็นแบบเกมแนวโจมตีแบบสร้างทีมโจมตีอะไรประมาณนี้เนาะ กดใช้ skin ขอ status แล้วกดย้อนกลับไป รับเลยนะครับผม โอ้โห สวย ออกครับผม โอ้โห ปลดใหม่เปิดแล้ว รีบไปดูว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็กดเข้าไปครับ เข้าด่านไปเลยเนาะ มันก็จะให้เราโจมตีเนาะ กดโจมตีไปดิ กลัวอะไรครับผม ดูคร่าวๆนี่ก็น่าจะรู้แล้ว นี่น่าจะเป็นปีศาจนะ แล้วก็มี โอ้โห 3ต่อ4โอ้โห ต่อยทีเดียว เอาทีละตัว เราเอาทีละตัวครับ ตัวบนก่อน ตัวบนดาวมันเยอะสุดนะครับ แต่ไม่ใช่ดิดาวมันเท่ากันนี่หว่า 3-3 แล้วตอนเนี้ย อีกตัวบนไป เอาทีละตัวครับ เรียบร้อยครับ จบไปได้อีกตัวครับผม หมัด อ๋อ นี่น่าจะเป็น อะไรนะ มนุษย์ใต้พิภพหรือเปล่า ต่อยไปทีนึง ได้อีกทีนึงครับ ก็เป็นแบบจัดแบบแนวจัดทีมแล้วก็โจมตีอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะอย่างเงี้ยมันก็เป็นเกมที่ชิลดีนะครับผม มันก็กราฟภาพส่วนภาพ ก็ดีนะมันก็ค่อนข้างสวยอะ ทีนอต ตอนผมพากย์อาจจะติดๆขัดๆบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้แบบมาเล่นเกมแนวนี้ ตัวกลางตัวกลาง2ดาวครับเราตัวกลางก่อน เราตัวกลางก่อนเรียบร้อยตัวกลางตาย นี่ตัวนี้ เอาตัวล่างก่อน พอตัวล่างมันจะโจมตีเนี่ยเห็นไหมมันจะโจมตีตัวที่อ่อนแอที่สุดนะครับผมให้เราเลือกแบบ ตัวที่มันจะเล็งตัวที่มันอ่อนแอก่อนนะครับ ตามมาโจมตีมั่ง โหโจมตีทีโดน3ตัวเลยนะครับผม เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะปีศาจตัวนี้โอเคแล้วก็กดสู้ไปเรื่อยๆเรียบร้อยครับผมชนะอีก เดี๋ยวเวลเลื่อนแล้วนะครับ ทุกๆครั้งที่เราชนะมันก็จะได้ของแล้วก็ได้อะไรมาด้วยนะครับผม ยังไงต่อเนี่ย แล้วก็สู้ต่อไปนะผมก็จะมีด่านให้เราเรื่อยๆเลยนะ ให้เราได้เลือกเล่นนะครับ กดเล่นออโต้อ๋อ ให้เลือกศัตรูแล้วก็สามารถเล่นได้นะครับผม
とどめ、いきます。
อันนี้ก็ให้กดเล่นออโต้นะครับผมให้เราสามารถเลือกเป้าหมายได้ ผมก็เลือกไอ้นี่เลยเอาอย่างนั้นเดี๋ยวตาเขาโจมตี หมัดพิภพ ผมยังไม่จบอีกนะเนี่ย มันโจมตีครบหรือยัง อ๋อ มันก็มันจะช่วยเสริมแกร่งให้หรือเปล่านะไอ้หมวกเขียว โอ้โห ไอ้นี่ skin ulti เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเขาก็เลื่อนนะ มันจะเป็นแนวแบบปราบปีศาจอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะมีให้แบบ เพิ่มเพื่อนแล้วก็เจอสามารถเจอกับเพื่อนตัวเองหรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมโอเคมา ยาวๆไปเนอะเรา เริ่มต่อสู้นะ อันนี้ผมก็กดให้เล่นออโต้อยู่นะครับ แล้วก็แบบว่าชิวๆแบบเก็บแต้มเก็บคะแนนได้แบบชิวๆนะเกมนี้ เป็นเกมแบบคลายเครียดได้ดีเกมหนึ่งเลยนะ และเกมนี้สามารถจะไปเจอคนจริงหรือเจอเพื่อนเราก็ได้นะครับผม หมดครับ มุเมงไรเดอร์ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ยาวไปครับผม เหมือนเราจะเจอบอสแล้วนะ บอสมาเยือนราชาใต้ดินนะครับผม แล้วกดไปเจอมันเลย เรียบร้อยครับผม ก็จะเป็นด่านมาให้เราเริ่มสู้ไปเรื่อยๆนะครับผม
ジャスティスクラッシュ
とどめ、いきます。
ปืนใหญ่ใช้อันตินะ แตกไปตัวหนึ่งครับ ระหว่างที่เราฆ่าได้มันจะมีเหรียญมีกล่องอะไรออกมาแล้วก็กดไปเรื่อยๆกดรับไปเลยนะครับ บอสมันนี่บอสมันนะครับผม เราต้องจัดการบอสไปก่อน
ジャスティスクラッシュ。
เนี่ยมันจะมีกล่องให้เราก็กดเก็บไปนะครับ เรื่อยๆ เป็นเกมชิวๆครับผม โอเคไป เดี๋ยวลูกกระจอกกับศัตรูอีกตัวเอายังไง มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้เพื่อนเรานะครับผมไอตัวโมเมงไรเดอร์เนี่ยดูจากทรง ปืนออกมาอย่างนี้ก็แตกสิครับไม่แตกเอ้ยแตกว่ะ เดี๋ยวตัวสุดท้ายละ ตัวกระจอก เอาเลย เรียบร้อย อ่ะ ใช้ ulti ถ้าเกิดเรากด auto นี่มันจะ ulti ให้อย่างเดียวเลย โอเคแล้วก็ชนะมาได้นะครับผมจีนอตแล้วก็เวล6แล้วตอนนี้ ไป โอเค นักล่า เปิดแล้ว รู้สึกด่านธรรมดาไม่มีความท้าทายลองด่านนักล่าดูสิ เข้าโอ้ยนักล่าแล้วกดเข้าด่วนเลยครับผม แล้วก็ระหว่างนี้เรากดสู้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวจบตานี้ผมก็จะพอออกก่อนนะครับผม โอเคแล้วให้มันสู้ไปก่อน คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับผม วันนี้มีเกมนี้เข้ามาแบบ ช่วยแบบ ช่วยแบบต่อเวลาไฮไลท์ Free Fire ผมเข้าไปหน่อย เพราะว่าแบบไฮไลท์แบบ มันก็ยังหาไม่ค่อยได้มันยังหาได้ช็อตมันยังหาได้น้อยอยู่เลยครับมันก็เลยแบบมีแบบเกมนี้มาช่วยแบบ ให้ทุกคนดูแบบ ยังไงดีอะ รอแบบว่าดูมีคลิปช่องผมจะได้แบบไม่ว่างได้มีคลิปรอระหว่างไฮไลท์ยังตัดไม่เสร็จมันก็มีเกมนี้เข้ามาช่วยได้นะครับผม มันก็ค่อนข้างดีแล้วเนาะ เกมนี้ผมก็คงต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวก็อันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันดีเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมา แบบมาเล่นอะไรอย่างนี้อีกวันนี้ก็ นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นแบบให้ดูนะครับผมก็มี โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะเกมนี้เข้ามามันก็ให้ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม อ๋อส่วนนี้ก็ให้แตะเดินนะครับผม แล้วมาดูที่กระเป๋าภารกิจรับของอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่มันกระเป๋าเนาะแล้วกดกลับก่อน ดูซิ โอเครางวัลของมือใหม่เนาะ แล้วก็รับมาให้หมดครับผม กระเป๋า อะไรกันเนี่ย ผมก็ยังงงๆอยู่นิดหน่อยนะเพราะว่ายัง เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ คิวสถานีอันดับประจำวัน ประลองอะไรเนี่ย ก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นผู้เล่นในเซิร์ฟคนอื่นนะครับผม โอ้ต้องเลเวล28ด้วย โอเคผมเกมนี้ก็จะเป็นแนวแบบอย่างประมาณนี้เนาะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่คลิปนี้การตอบรับดีผมมันอาจจะมี EP ที่2ออกมานะครับผมแต่คลิปนี้พูดกระอุกกระอักหรือติดขัดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ